วันหนึ่งหญิงสาวคุกเข่าต่อหน้าคนแปลกหน้าขอร้องให้ช่วยแม่ไปโรงพยาบาลแต่เธอกลับพบความจริงที่ทำให้โลกทั้งใบพังทลายคนแปลกหน้าคนนั้นแท้จริงคือพ่อที่เธอไม่เคยเจอมาก่อน ฝนโปรยลงมาจนถนนเปียกแฉะ ไฟขณะนกกระพริบวูบวาบสะท้อนบนแอ่งน้ำ หญิงสาวประคองแม่ที่หมดแรงจนแทบยืนไม่ไหว ลมหายใจแม่อ่อนแรงเหมือนจะขาดหาย เธอคุกเข่าลงกลางถนน เสียงรถแล่นผ่านดังสนั่น เธอยกมือไหว้ขอร้องชายแปลกหน้าที่เพิ่งจอดรถลงมา แสงไฟจากหน้ารถทำให้เขาดูสูงใหญ่และน่ากลัว แต่แววตาของเขากลับเต็มไปด้วยความตกใจและห่วงใย เขารีบประคองแม่ขึ้นรถ หญิงสาวนั่งข้างหลังกอดแม่แน่นจนตัวสั่น เสียงหัวใจเธอเต้นแรงแข่งกับเสียงฝน กลิ่นน้ำหอมจางๆในรถทำให้เธอรู้สึกคุ้นเคย เธอหันไปมองหน้าชายคนนั้นในกระจก และชะงักราวกับโลกหยุดหมุน ใบหน้าคมเข้มเส้นผมที่เปียกน้ำฝน รอยแผลเป็นเล็กๆที่ข้างคิ้วขวา เธอจำได้ทันที เป็นใบหน้าที่เธอเคยเห็นในรูปเก่าๆที่แม่ซ่อนเอาไว้ เลือดในกายเย็นวาบ ริมฝีปากเธอสั่นไม่กล้าเอ่ยคำถาม ชายคนนั้นหันมามองแวบหนึ่ง สายตาเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด หัวใจเธอแทบหยุดเต้น ความจริงที่แม่ไม่เคยเล่ากำลังนั่งอยู่ตรงหน้าเธอ และเขาคือพ่อที่เธอไม่เคยเจอมาก่อน เสียงเครื่องยนต์ดังแข่งกับเสียงฝนที่ยังเทกระหน่ำ หญิงสาวจ้องใบหน้าชายคนนั้นในเงากระจกไม่วางตา ริมฝีปากแห้งผากเหมือนถูกดึงคำพูดออกไปหมด เธอได้ยินเสียงแม่ครางเบาๆพยายามเรียกชื่อใครบางคน ชื่อที่หลุดออกมานั้นตรงกับชื่อของชายแปลกหน้า หัวใจหญิงสาวกระตุกแรง ชายคนนั้นกำมือบนพวงมาลัยแน่นจนเส้นเลือดปูด เขาขับรถเร็วขึ้นดวงตาสั่นไหวเหมือนพยายามกลั้นบางอย่าง กลิ่นเหล็กคาวเลือดจากเสื้อแม่ผสมกับกลิ่นฝนทำให้บรรยากาศอึดอัด หญิงสาวกัดริมฝีปากจนเจ็บ ความคิดตีกันในหัวว่าควรจะถามออกไปหรือเก็บเงียบ แสงไฟโรงพยาบาลเริ่มปรากฏขึ้นที่ปลายถนน แต่บรรยากาศในรถกลับหนักอึ้งราวกับถูกกดด้วยก้อนหินมือหมา เสียงหายใจสั่นเครือของชายคนนั้นดังขึ้นในความเงียบ พ่อ คำที่เขาพึมพำออกมาทำให้ร่างเธอชาไปทั้งตัว โลกทั้งใบเหมือนพังทลายลงในเสี้ยววินาที หญิงสาวเบิกตากว้าง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก คำว่าพ่อที่ชายคนนั้นเอ่ยทำให้ร่างเธอสั่นสะท้าน เธอหันไปมองแม่ที่ซบอยู่บนตักน้ำตาคลอเบ้า แม่ยังพึมพำชื่อเดิมซ้ำๆเสียงเบาเหมือนคนละเมอ ถนนสว่างไสวด้วยไฟโรงพยาบาลแต่ภายในรถกลับมืดทึบและเย็นเยือก หญิงสาวพยายามหายใจแต่ลมกลับติดคอเหมือนถูกบีบแน่น ชายคนนั้นขับรถเลี้ยวเข้าที่จอดฉุกเฉิน เขากระโดดลงมารีบเปิดประตูหลังเพื่ออุ้มแม่ออกไป หญิงสาวมองเห็นกล้ามเนื้อแขนของเขาที่สั่นเกร็ง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะน้ำหนักของแม่หรือเพราะความรู้สึกที่กดทับอยู่ในใจ เสียงรองเท้ากระทบพื้นเปียกชื้นดังสะท้อนในโถงฉุกเฉิน กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงจนแสบจมูก แม่ถูกพยาบาลพาเข้าไปในห้องฉุกเฉิน ประตูปิดลงด้วยเสียงดังปัง เหลือเพียงเธอกับชายคนนั้นยืนเผชิญหน้ากัน ดวงตาของเขาแดงก่ำเหมือนคนอดกลั้นน้ำตามานานหลายปี เขาเอื้อมมือมาจะจับไหล่แต่เธอก้าวถอยหลังทันที คุณเป็นใคร เสียงเธอสั่นแหบพร่าแต่เต็มไปด้วยความโกรธและสับสน เขากัดฟันแน่นหลบสายตาเหมือนไม่กล้าสบตรงๆ ฉันคือคนที่เธอควรจะได้รู้จักตั้งแต่แรกเกิด คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดเข้าไปในใจ เธอสั่นสะท้านไปทั้งร่างภาพความทรงจำวัยเด็กที่ขาดหายแล่นกลับมา วันที่ต้องเห็นแม่ร้องไห้เงียบๆอยู่คนเดียว วันที่เธอถามถึงพ่อและไม่ได้คำตอบใดนอกจากความเงียบ เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกลงไปในฝ่ามือ ทำไมคุณถึงหายไปทำไมปล่อยให้เราเจ็บปวดกันขนาดนี้ เสียงของเธอเต็มไปด้วยแรงสะอื้น ชายคนนั้นหลับตาลงหยดน้ำฝนที่ค้างบนเส้นผมไหลลงแก้มเหมือนหยดน้ำตา เขาสูดหายใจลึกเสียงขาดห้วงออกมาจากอก เพราะฉันไม่เคยถูกเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเธอ คำตอบนั้นทำให้หญิงสาวขาอ่อนเหมือนจะทรุด โลกทั้งใบหมุนวนไม่หยุด ในห้องฉุกเฉินเสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นราวกับจะย้ำให้ทุกอย่างเลวร้ายลงอีก เสียงสัญญาณเตือนจากห้องฉุกเฉินดังถี่ขึ้น หญิงสาวสะดุ้งเฮือกหัวใจเต้นแรงจนแทบขาดลมหายใจ เธอหันไปมองประตูห้องที่ปิดสนิทกระจกใสสะท้อนเพียงเงาเลือนรางของแม่ที่นอนนิ่งบนเตียง พยาบาลวิ่งวุ่นเข้าออกสายตาทุกคู่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและกังวล เสียงฝนข้างนอกยังคงกระหน่ำลงมาราวกับโลกภายนอกกำลังโศกเศร้าไปพร้อมกับเธอ ชายคนนั้นยืนนิ่งกำมือแน่นจนข้อขาวซีด แววตาของเขามีทั้งความเจ็บปวดความผิดและบางสิ่งที่คล้ายการวิงวอน หญิงสาวไม่อาจทนได้อีก เธอหันไปเผชิญหน้าร่างกายสั่นสะท้านทั้งจากความหนาวเย็นและความสับสน คุณพูดว่าแม่ไม่เคยเลือกคุณแล้วทำไมวันนี้คุณถึงอยู่ตรงนี้ เสียงเธอขาดห้วงน้ำตาไหลพรากไม่หยุด ชายคนนั้นสูดลมหายใจยาวริมฝีปากเม้มแน่นก่อนจะเอ่ยเสียงต่ำ เพราะฉันไม่เคยหยุดเฝ้าดูชีวิตของพวกเธอแม้แต่วันเดียว หญิงสาวสถานวาบ ภาพจำแปลกๆผุดขึ้นมาในใจคนขับรถที่เคยเห็นจอดอยู่ไม่ไกลจากบ้านตอนเด็กๆเงาร่างที่เคยยืนมองอยู่ในงานรับปริญญา เธอเคยคิดว่าเป็นแค่คนแปลกหน้าแต่แท้จริงคือสายตาของเขาที่ไม่เคยหายไป ทำไมไม่เข้ามาทำไมต้องซ่อนอยู่ห่างๆแบบนั้น เสียงของเธอแหลมสูงเต็มไปด้วยความโกรธและคำถามที่กดทับมาตลอดชีวิต ชายคนนั้นก้มหน้าเสียงสั่นเหมือนจะขาดใจ เพราะแม่เธอขอร้องฉันไว้เธอไม่เคยอยากให้ลูกต้องมีพ่ออย่างฉัน ประโยคนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ หญิงสาวทรุดนั่งลงบนเก้าอี้แข็งเย็นเฉียบน้ำตาหยดลงกับพื้นอย่างไร้การควบคุม ทุกคำพูดเหมือนฉีกบาดแผลเดิมให้กว้างขึ้น ภายในห้องฉุกเฉินเสียงเครื่องมือดังถี่ขึ้นเรื่อยๆแสงไฟสีแดงวูบวาบลอดออกมาจากกระจก หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองประตูร่างกายแข็งทื่อ เธอกลืนน้ำลายฝืดคอก่อนเอ่ยเสียงเบาจนแทบเป็นกระซิบ แล้วตอนนี้ถ้าแม่ไม่รอดล่ะคุณจะกล้าอยู่ในชีวิตฉันได้จริงหรือเปล่า คำถามนั้นทำให้ชายคนนั้นนิ่งงันใบหน้าเขาซีดเผือดเหมือนคนถูกตัดลมหายใจ แต่ยังไม่ทันที่เขาจะเอ่ยตอบเสียงประตูห้องฉุกเฉินก็เปิดออกพร้อมกับหมอที่มีสีหน้าเคร่งเครียดเดินออกมา หมอเดินออกมาจากห้องฉุกเฉิน หน้ากากอนามัยปิดบังเกือบครึ่งใบหน้าแต่แววตาเต็มไปด้วยความหนักใจ หญิงสาวรีบลุกขึ้นยืนขาแทบไม่มีแรงพยุงตัว แม่ฉันแม่ฉันเป็นยังไงบ้างคะ เสียงเธอสั่นเครือคล้ายคนหมดลมหายใจไปครึ่งหนึ่งแล้ว หมอเงียบไปชั่วขณะก่อนจะเอ่ยช้าๆอาการของคุณแม่ทรุดหนักหัวใจหยุดเต้นไปเกือบหนึ่งนาทีแต่เรากู้กลับมาได้ ตอนนี้อยู่ในภาวะวิกฤตมากต้องเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด ร่างหญิงสาวสั่นสะท้านน้ำตาเอ่อคลอเต็มสองตา เธอกำชายเสื้อแน่นเหมือนจะฉีกขาด ชายคนนั้นยืนนิ่งอยู่ข้างๆดวงตาแดงก่ำเหมือนถูกไฟเผา เสียงฝนข้างนอกยังคงถาโถมไม่หยุดลมแรงพัดประตูโรงพยาบาลสั่นไหว หญิงสาวค่อยๆทรุดลงนั่งมือกุมศีรษะไว้น้ำตาไหลอาบแก้ม ความรู้สึกทั้งเจ็บปวดโกรธเกลียดและสิ้นหวังปะทุพร้อมกันในอก แต่สิ่งที่ทำให้ใจเธอสั่นยิ่งกว่าคือการรับรู้ว่าคนที่ยืนอยู่ข้างๆกำลังเจ็บปวดไม่แพ้กัน เธอหันไปสบตาเขาอีกครั้ง ภายในดวงตาคู่นั้นมีทั้งความเสียใจความผิดและความรักที่ไม่เคยได้พูดออกมา คุณไม่มีสิทธิ์ร้องไห้ตรงนี้ เสียงเธอขาดห้วงเหมือนจะสะอื้นออกมา คุณไม่เคยอยู่ในวันที่พวกเราต้องการคุณไม่เคยเห็นว่าแม่ต้องทรมานแค่ไหน ชายคนนั้นก้าวเข้าใกล้ดวงตาสั่นไหว แต่ฉันเห็นฉันเห็นทุกอย่างเพียงแต่ไม่มีสิทธิ์จะเดินเข้าไป เสียงเขาแตกพร่าดังก้องในโถงที่เงียบงัน หญิงสาวหายใจติดขัดรู้สึกเหมือนถูกบีบคอ เธออยากปฏิเสธอยากผลักเขาออกไปแต่ความจริงกำลังไล่ต้อนจนไม่มีที่หลบซ่อน หมอเอ่ยขึ้นอีกครั้ง คืนนี้เป็นคืนที่สำคัญถ้าแม่ของคุณผ่านไปได้เราจะพอมีความหวังแต่ถ้าไม่ เสียงหมอเว้นวรรคหญิงสาวเหมือนถูกดึงวิญญาณออกจากร่าง เธอแทบล้มลงชายคนนั้นรีบยื่นมือมาประคอง สัมผัสนั้นทำให้เธอสะดุ้งหัวใจเต้นแรงเหมือนถูกกระชากกลับสู่ความจริง ความอบอุ่นที่คุ้นเคยแต่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนแผ่ซ่านผ่านแขนไปทั่วทั้งร่าง หญิงสาวมองเขานิ่งริมฝีปากสั่น ถ้าแม่ไม่รอดฉันจะไม่มีวันให้อภัยคุณ เสียงเธอแหลมสูงสะท้อนก้องไปทั่วโถง ชายคนนั้นกระพริบตาน้ำตาหยดแรกไหลอาบแก้ม เขาพยายามเอ่ยอะไรบางอย่างแต่เสียงสัญญาณจากห้องฉุกเฉินก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ถี่และรุนแรงกว่าครั้งก่อน แสงไฟสีแดงวูบวาบเหมือนสัญญาณแห่งหายนะที่กำลังพุ่งตรงเข้ามา เสียงสัญญาณเตือนจากห้องฉุกเฉินดังถี่รัว พยาบาลหลายคนวิ่งผ่านไปอย่างเร่งรีบประตูห้องเปิดออกวูบเดียวแล้วปิดลงอีกครั้ง หญิงสาวยืนนิ่งตัวแข็งราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น ทุกเสียงรอบตัวหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงกระแทกกอกจนเจ็บ เธอมองกระจกบานเล็กของประตูห้องฉุกเฉินแสงไฟขาวกระพริบอยู่ด้านใน ภาพแม่บนเตียงรายล้อมด้วยทีมแพทย์ทำให้ลมหายใจเธอขาดห้วง เธอยกมือปิดปากน้ำตาไหลไม่หยุด ข้างๆกันชายคนนั้นยืนนิ่งแต่แววตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น มือใหญ่กำแน่นจนสั่นร่างสูงที่ดูแข็งแรงกลับสั่นระริกเหมือนคนใกล้แตกสลาย หญิงสาวเหลือบตามองเขาความโกรธที่เคยพุ่งพล่านกลับปะปนด้วยความสับสน เขาเป็นใครกันแน่คนแปลกหน้าที่เธอไม่อยากพบหรือคือสายเลือดที่ผูกพันมานานแต่ถูกตัดขาด ทันใดนั้นเสียงคุณหมอในห้องดังลอดออกมา หัวใจหยุดอีกครั้งเราต้องช็อคไฟฟ้าเตรียมเครื่องกระตุ้นหัวใจ คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดลึกลงไปในหัวใจของเธอ เธอเกือบทรุดลงกับพื้นแต่ถูกแขนของชายคนนั้นพยุงเอาไว้ สัมผัสแข็งแรงแต่แฝงความอ่อนโยนทำให้เธอสั่นสะท้าน อย่าแตะฉัน เสียงเธอสั่นแต่แรงผลักอ่อนแรงเกินไป เขากลับยืนข้างเธอเงียบๆไม่ยอมถอยห่าง แววตาเต็มไปด้วยการขอร้องทั้งที่ปากไม่ได้พูดอะไร ภายในห้องเสียงเครื่องกระตุ้นหัวใจดังขึ้นตามด้วยเสียงร่างกระตุกบนเตียง หญิงสาวสะดุ้งร่างกายชายเย็นตั้งแต่ปลายเท้าจรดศีรษะ เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นเส้นตรงยาวก่อนจะถูกแทนด้วยเสียงสัญญาณกลับคืนอีกครั้ง หมอและพยาบาลต่างถอนหายใจโล่งแต่ยังไม่หยุดทำงาน หญิงสาวยกมือทาบอกหายใจแรงเหมือนจะขาดลม เธอหันไปมองชายคนนั้นที่ยืนน้ำตาคลอเบ้าใบหน้าสั่นไหวเหมือนคนใกล้พัง เขากระซิบเสียงเบาแทบไม่ถึงหู ฉันไม่ขอให้เธอให้อภัยแต่ขอแค่ได้อยู่ตรงนี้จนถึงวินาทีสุดท้ายของแม่เธอ หญิงสาวกัดฟันแน่นคำพูดนั้นแทงทะลุเข้ามาเหมือนหอกแหลม เธอส่ายหน้าแรงๆน้ำตาไหลพราก คุณไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้นคุณไม่ใช่ครอบครัวของเรา คำพูดนั้นทำให้เขาสะอึกร่างสูงใหญ่เหมือนจะทรุด แต่ในดวงตาเขายังคงไม่ยอมละไปจากเธอ และในขณะเดียวกันเสียงหมอก็ดังขึ้นจากในห้องอีกครั้ง ชีพจรกลับมาแล้วแต่ยังไม่พ้นขีดอันตรายต้องเตรียมย้ายเข้าห้อง ไอ ซี ยู ทันที หญิงสาวทรุดลงร้องไห้พรั่งพรู ความโล่งใจปะปนกับความหวาดกลัวราวกับถูกฉีกออกเป็นสองส่วน ชายคนนั้นยื่นผ้าเช็ดหน้ามาให้แต่เธอกลับตบมันหล่นลงกับพื้น เธอตะโกนทั้งน้ำตา อย่าทำเหมือนคุณห่วงใยถ้าห่วงจริงคุณควรอยู่ตรงนี้ตั้งแต่สิบกว่าปีก่อน เสียงสะท้อนก้องไปทั่วโถงโรงพยาบาล ชายคนนั้นยืนนิ่งน้ำตาหยดลงกับพื้นทีละหยด แต่เขายังคงจ้องมองประตูห้องฉุกเฉินราวกับทุกลมหายใจของเขาถูกผูกไว้กับผู้หญิงที่อยู่ด้านใน บานประตูห้องฉุกเฉินถูกผลักออกอีกครั้ง เตียงแม่ถูกเข็นออกมาพร้อมเครื่องช่วยหายใจและสายระยงระยางเต็มไปหมด เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะสั้นที่บอกให้รู้ว่าลมหายใจนั้นยังคงอยู่แต่แผ่วบางราวกับจะดับไปได้ทุกเมื่อ หญิงสาวรีบวิ่งเข้าไปหาจับมือแม่แน่นร่างสั่นเทาเหมือนเด็กที่หลงทาง มือของแม่เย็นเฉียบไม่มีเรี่ยวแรงตอบสนองกลับมา น้ำตาเธอร่วงหยดลงบนหลังมือแม่จนเปียกชื้น ข้างหลังชายคนนั้นก้าวตามมาเงียบๆสายตาเขาจ้องไปที่ผู้หญิงคนบนเตียงผู้หญิงที่เขาเคยรักที่สุดและเป็นสาเหตุของบาดแผลที่เขาแบกไว้ตลอดหลายปี ดวงตาแดงกับมือสั่นเหมือนอยากจะยื่นไปแตะแต่ก็หยุดกลางอากาศ พยาบาลผลักเตียงไปทางห้อง ไอ ซี ยู หญิงสาวยังคงกุมมือแม่ไม่ยอมปล่อยสะอื้นให้จนแทบขาดใจ เมื่อเตียงถูกเข็นหายลับเข้าไปในห้องกระจกใสบรรยากาศรอบตัวพลันเงียบงัน เหลือเพียงเสียงฝนที่ยังคงซัดกระทบกระจกหน้าต่างและเสียงหัวใจที่เต้นแรงเกินควบคุม หญิงสาวทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ไม้แข็งข้างโถง ไอ ซี ยู เธอปิดหน้าร้องไห้ไม่หยุด ชายคนนั้นนั่งลงช้าๆห่างออกไปเพียงก้าวเดียวแต่ระยะนั้นกลับเหมือนกำแพงที่ไม่มีวันข้ามถึง เขามองเธออยู่นานก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงต่ำแหบพร่า เธอไม่จำเป็นต้องยกโทษให้ฉันแต่แม่ของเธอคือเหตุผลเดียวที่ฉันยังมีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ หญิงสาวค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาและความเกลียดชังจ้องตรงไปที่เขา ถ้างั้นคุณก็อยู่ห่างๆอย่างที่เคยทำมาตลอดอย่ามาทำเหมือนว่าคุณห่วงจริง เสียงเธอสั่นแต่ทุกคำชัดเจนเหมือนฟันมีดกรีดลงกลางอก ชายคนนั้นกัดฟันแน่นแววตาเจ็บปวดสะท้อนออกมาชัดเจน เขาโน้มตัวมาข้างหน้าเอามือกุมหน้าผากเหมือนพยายามกดความทรงจำบางอย่างไว้ เธอไม่รู้ว่าแม่ของเธอปกป้องเธอมากแค่ไหน หญิงสาวชะงักหัวใจเต้นแรงอีกครั้ง เขาเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำเปียกชื้น วันที่ฉันจากไปไม่ใช่เพราะไม่รักแต่เพราะฉันถูกบังคับให้หายไปจากชีวิตพวกเธอ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ผ่าลงมากลางใจ หญิงสาวเบิกตากว้างสมองสับสน หมายความว่ายังไงใครเป็นคนบังคับ ชายคนนั้นเม้มปากแน่นร่างกายสั่นสะท้านเหมือนต่อสู้กับบางอย่างที่กดทับมาเนิ่นนาน แต่ก่อนที่เขาจะพูดออกมาเสียงพยาบาลรีบวิ่งออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู ญาติของผู้ป่วยคะคุณแม่กำลังจะหยุดหายใจอีกครั้งพวกคุณต้องตัดสินใจว่าจะยื้อหรือไม่ยื้อ หญิงสาวหน้าชาวาบเลือดในกายเย็นเฉียบ เธอหันไปมองชายคนนั้นดวงตาสั่นไหวเต็มไปด้วยความกลัว ทั้งคู่ถูกบังคับให้ต้องเลือกในวินาทีที่หัวใจของทุกคนกำลังจะแตกสลาย เสียงพยาบาลสะท้อนก้องในโถงที่เงียบสงัด คำว่ายื้อหรือไม่ยื้อตกลงมากลางใจหญิงสาวราวกับหินหนักนับร้อยก้อนถาโถม เธอยืนนิ่งร่างกายแข็งทื่อมือที่เย็นเฉียบสั่นจนควบคุมไม่ได้ ภาพแม่ที่นอนอยู่หลังบานกระจกลมหายใจแผ่วเบาเต็มไปด้วยสายระยงระยางทำให้เธอแทบจะขาดลมตามไป เสียงฝนข้างนอกยังคงโหมกระหน่ำน้ำไหลเป็นสายลงมาตามกระจกใสคล้ายเสียงร้องไห้ของฟ้า ชายคนนั้นยืนเคียงข้างสายตาแดงก่ำแต่แฝงไว้ด้วยประกายที่หนักแน่น เขาสูดลมหายใจลึกพูดช้าๆไม่ว่าจะตัดสินใจอย่างไรเธอไม่ควรต้องแบกมันคนเดียว หญิงสาวหันขอบดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความแค้น คุณไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับการตัดสินใจของฉันคุณไม่เคยอยู่กับเราไม่เคยเห็นแม่ต้องทรมานมาตลอดหลายปี เสียงเธอสั่นเครือสะท้อนก้องในโถงโล่ง ชายคนนั้นก้มหน้ากำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นที่ข้อมือ เสียงต่ำแตกพร่าหลุดออกมา ฉันเห็นทุกครั้งที่เธอล้มฉันอยู่ตรงนั้นทุกครั้งที่แม่ร้องให้ฉันอยู่ข้างหลังประตูแต่ฉันไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะปลอบใจ หญิงสาวชะงักร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เขาเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงจัดเหมือนเปลวไฟที่คุกรุ่น ฉันถูกพรากสิทธิ์ไปตั้งแต่วันนั้นวันที่แม่ของเธอตัดสินใจเลือกให้เธอโตขึ้นโดยไม่มีฉันเธอคิดว่าฉันไม่เจ็บปวดหรือ คำพูดนั้นแทงลึกลงในใจหญิงสาว น้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้ตัวความโกรธเริ่มสั่นคลอนด้วยความสับสน เธออ้าปากจะพูดแต่เสียงพยาบาลก็ดังขึ้นอีกครั้ง คนไข้หยุดหายใจแล้วเราต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้ บรรยากาศหนักอึ้งราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน หญิงสาวยืนตัวแข็งใจเต้นแรงจนแทบแตกสลาย เธอหันไปมองบานประตูห้อง ไอ ซี ยู มือสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้เอ่ยเสียงสั่นเครือ ถ้าเธอไม่พร้อมฉันจะเป็นคนแบกรับการตัดสินใจแทนเพราะฉันควรจะเป็นคนที่ปกป้องพวกเธอตั้งแต่แรก หญิงสาวเบิกตากว้าง คำพูดนั้นเหมือนเปิดประตูสู่บาดแผลที่เธอพยายามปิดตายมาตลอดชีวิต แต่ก่อนที่เธอจะตอบเสียงเครื่องกระตุ้นหัวใจในห้องดังขึ้นอีกครั้ง แสงไฟสีแดงกระพริบวูบวาบเหมือนเตือนว่าทุกวินาทีคือเส้นแบ่งระหว่างชีวิตและความตาย เสียงเครื่องกระตุ้นหัวใจดังสะท้อนออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู ตามด้วยเสียงร่างของแม่กระตุกแรงบนเตียง หญิงสาวสะดุ้งเฮือกเหมือนหัวใจถูกดึงออกไปตรงหน้า น้ำตาไหลพรากจนมองไม่เห็นภาพตรงหน้าได้ชัดเจน พยาบาลหลายคนวิ่งเข้าออกเสียงรองเท้ากระแทกพื้นดังถี่รัวเหมือนเสียงกลองแห่งความตาย หมอคนหนึ่งตะโกนสั่งเสียงดัง เพิ่มพลังช็อกเตรียมอีกครั้ง เสียงเครื่องดังขึ้นอีกที ร่างแม่สถานไหวลมหายใจที่แผ่วเบาเหมือนจะดับกลับมีสัญญาณชีพจรขึ้นมาอีกครั้งแต่ไม่มั่นคง หญิงสาวยกมือกุมหน้าอกตัวเองหายใจถี่รู้สึกเหมือนเป็นคนที่กำลังถูกทรมานไปพร้อมกับแม่ เธอหันไปมองชายคนนั้น เขายืนนิ่งดวงตาจ้องไปยังบานกระจกน้ำตาคลอจนแทบล้นขอบตา ริมฝีปากสั่นเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่กลับเงียบไว้ หญิงสาวกัดฟันแน่นเสียงสะอื้นติดคอ ทำไมชีวิตเราต้องเจอเรื่องแบบนี้ทำไมแม่ต้องเจ็บปวดขนาดนี้ เสียงเธอแหบพร่าเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ชายคนนั้นค่อยๆหันมามองสายตาเต็มไปด้วยความผิดและการยอมรับ เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันเริ่มจากฉัน คำพูดนั้นทำให้หญิงสาวตัวชาไปทั้งร่าง เธอจ้องเขาอย่างไม่เชื่อสายตา เขาหลับตาลงน้ำตาไหลริน วันที่เธอเกิดฉันเป็นคนที่ควรอยู่ข้างๆแต่ฉันกลับเลือกเส้นทางผิดพลาดเส้นทางที่ทำให้แม่ของเธอต้องแบกรับความทุกข์แทนฉันทั้งหมด หญิงสาวรู้สึกเหมือนถูกกระชากย้อนกลับไปสู่ความทรงจำวัยเด็กที่ว่างเปล่า วันที่เธอนั่งมองแม่ร้องไห้อยู่คนเดียวในห้องมืด วันที่เธอถามถึงพ่อแต่ไม่เคยได้คำตอบใดนอกจากความเงียบ หัวใจเธอถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กๆน้ำตาเอ่อคลออีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพราะความเจ็บปวดของแม่ เธอกำลังเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่เคยอยากรับรู้ ทันใดนั้นเสียงหมอจากในห้องดังออกมา ชีพจรกลับมาแล้วแต่ยังไม่มั่นคงเตรียมเคลื่อนเข้าห้อง ไอ ซี ยู ระยะยาว พยาบาลรีบเข็นเตียงแม่ออกมาอีกครั้ง หญิงสาวรีบวิ่งตามกุมมือแม่แน่นน้ำตาหยดลงบนผ้าห่มสีซีด แม่ยังคงหลับสนิทไม่มีแรงตอบสนองใดๆ แต่ร่องรอยของลมหายใจยังคงอยู่ ชายคนนั้นเดินตามช้าๆใบหน้าเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความผิด สายตาเขาจับจ้องไปที่ผู้หญิงสองคนตรงหน้าครอบครัวที่เขาไม่เคยได้ครอบครองแต่ไม่เคยเลิกรักแม้สักวินาที เมื่อเตียงถูกเข็นหายไปในห้อง ไอ ซี ยู ใหม่ความเงียบก็ปกคลุมอีกครั้ง หญิงสาวหันกลับมามองเขาด้วยสายตาที่สั่นไหว เธอสูดลมหายใจลึกก่อนเอ่ยเสียงสั่น คุณพูดว่าแม่เลือกไม่ให้คุณอยู่แต่คุณรู้ไหมว่าการหายไปของคุณมันทำลายฉันมากแค่ไหน เสียงเธอแตกพร่าเหมือนแก้วที่ถูกกระแทก ชายคนนั้นยืนนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะตอบเสียงเบา ฉันรู้และมันคือความผิดที่ไม่มีวันลบเลือน เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้โลกของหญิงสาวหยุดหมุน แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือแม่ของเธอเลือกแบบนั้นเพราะความลับที่ฉันไม่เคยกล้าเปิดเผย หญิงสาวชะงักหัวใจหล่นวูบ เธอจ้องเขาอย่างไม่กระพริบ ความลับอะไร บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ชายคนนั้นหลับตาน้ำตาไหลอาบแก้ม และในที่สุดเขาก็เอ่ยเสียงสั่นเครือ เธอไม่ใช่ลูกเพียงของแม่แต่เป็นลูกที่เกิดจากความผิดพลาดที่เกี่ยวพันกับคนที่เธอไม่เคยสงสัยมาก่อน หญิงสาวยืนนิ่งงัน หูอื้อเหมือนเสียงรอบตัวทั้งหมดหายไปในพริบตา ประโยคของชายคนนั้นดังสะท้อนก้องซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัวใจเธอไม่ใช่ลูกเพียงของแม่แต่เป็นลูกที่เกิดจากความผิดพลาด หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น ริมฝีปากสั่นงันไม่สามารถเอ่ยคำถามต่อได้ทันที แต่แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความโกรธที่ปะทุขึ้น เธอก้าวเข้ามาใกล้สายตาแทบจะทะลุเข้าไปในจิตใจเขา หมายความว่ายังไงความผิดพลาดอะไรคนที่ฉันไม่เคยสงสัยคือใคร เสียงเธอแหลมสูงจนสะท้อนก้องไปทั่วโถง ไอ ซี ยู พยาบาลที่เดินผ่านถึงกับหยุดชะงักแต่เมื่อเห็นสายตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาของเธอก็เลือกเดินเลี่ยงไปโดยไม่พูดอะไร ชายคนนั้นยืนนิ่งไปชั่วขณะราวกับถูกต้อนจนมุม เขาหลับตาสูดลมหายใจลึกก่อนค่อยๆเอ่ยเสียงสั่น คนที่อยู่เบื้องหลังคือครอบครัวของแม่เธอเอง หญิงสาวเบิกตากว้างดวงตาสั่นระริกเหมือนกำลังจะหลุดออกจากเบ้า หมายความว่าตายาย ชายคนนั้นพยักหน้าช้าๆใช่พวกเขาไม่เคยยอมรับฉันพวกเขาคิดว่าฉันไม่มีอนาคตไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีพอจะดูแลลูกสาวของเขา เสียงเขาเริ่มสั่นเหมือนคนใกล้ขาดลมหายใจ วันที่เธอกำลังจะเกิดฉันถูกบังคับให้หายไปถูกกดดันจนไม่มีทางเลือกนั่นคือเหตุผลที่แม่ของเธอเลือกเธอไว้กับตัวเองเพียงลำพังและสั่งห้ามไม่ให้ฉันกลับมา หญิงสาวกัดฟันแน่นน้ำตาเอ่อคลอแต่ยังไม่ไหลออกมา เธอรู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุนวนรอบตัวจนแทบล้มลง ทุกสิ่งที่เธอเชื่อมาตลอดถูกสั่นคลอนจนแหลกละเอียด เธอหายใจถี่พูดเสียงแหบพร่า แล้วทำไมแม่ไม่เคยเล่าให้ฉันฟังเลยสักครั้งทำไมต้องปล่อยให้ฉันโตมากับความว่างเปล่าและคำโกหก ชายคนนั้นสบตาเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เพราะไม่อยากให้เธอเกลียดฉันมากกว่าที่จะรู้ความจริงว่าเธอถูกพรากจากพ่อด้วยความอยุติธรรม คำพูดนั้นแทงทะลุหัวใจหญิงสาวจนแทบทรุด น้ำตาหยดแรกไหลลงมาโดยไม่รู้ตัว เธอส่ายหน้าแรงๆพึมพำเหมือนคนสิ้นสติ ไม่ไม่จริงแม่ไม่เคยทำแบบนั้นกับฉันแม่ไม่เคยโกหกฉัน ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้เอื้อมมือมาเหมือนจะปลอบแต่เธอถอยหนีทันที อย่าแตะต้องฉัน เสียงเธอแหลมสูงก้องสะท้อนไปทั่วโถง แต่ในวินาทีเดียวกันนั้นเองประตูห้อง ไอ ซี ยู เปิดออกอีกครั้ง หมอเดินออกมาพร้อมสีหน้าเคร่งเครียด ผู้ป่วยอาการทรุดหนักอีกครั้งเราไม่แน่ใจว่าจะผ่านคืนนี้ไปได้หรือไม่ญาติควรเข้าไปพูดกับเธอครั้งสุดท้าย คำพูดนั้นทำให้หญิงสาวทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลพรั่งพรู ชายคนนั้นกำมือแน่นจนสั่นดวงตาแดงก่ำเหมือนจะร้องไห้เป็นเลือด ทั้งสองถูกบังคับให้ก้าวเข้าไปในห้อง ไอ ซี ยู เพื่อเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้าย และเพื่อฟังคำพูดสุดท้ายของผู้หญิงที่เป็นทั้งแม่ของเธอและเป็นรักแรกของเขาในเวลาเดียวกัน กลิ่นยาฆ่าเชื้อในห้อง ไอ ซี ยู แรงจนทำให้หญิงสาวแสบจมูก เสียงเครื่องวัดชีพจรดังติ๊ดติ๊ดอย่างสม่ำเสมอแต่เบาลงราวกับแรงชีวิตของแม่กำลังถูกดูดออกไปทีละน้อย แม่ของเธอนอนนิ่งร่างกายซูบผอมดวงตาปิดสนิทมีเพียงลมหายใจแผ่วบางที่ยังบอกว่าท่านยังอยู่ หญิงสาวก้าวเข้าไปใกล้เตียงสั่นสะเทือนเล็กน้อยเมื่อเธอจับมือแม่ที่เย็นเฉียบ แม่หนูอยู่นี่แล้วแม่อย่าทิ้งหนูไป เสียงสั่นสะท้านออกมาจากลำขยาดน้ำตาร่วงลงบนหลังมือของแม่ ชายคนนั้นยืนนิ่งอยู่ปลายเตียงใบหน้าเคร่งเครียดเหมือนถูกพันธนาการด้วยความทรงจำเก่าๆแววตาของเขาไม่อาจละไปจากใบหน้าซีดเซียวของผู้หญิงที่เขาเคยรักสุดหัวใจ ในวินาทีนั้นเปลือกตาของแม่ค่อยๆขยับริมฝีปากแห้งผากเปิดออกอย่างยากลำบาก เสียงแผ่วเบาเล็ดลอดออกมา ลูกอย่าเกลียดเขา หญิงสาวเบิกตากว้างน้ำตาเอ่อจนพร่าเลือน แม่หันหน้าช้าๆไปทางชายคนนั้นริมฝีปากสั่นระริก พ่อของลูกเขาไม่เคยทิ้งเรา เสียงเครื่องวัดชีพจรดังถี่ขึ้นเหมือนเตือนว่าเวลาของแม่เหลือน้อยเต็มที หญิงสาวกัดริมฝีปากแน่นหัวใจร้อนรุ่มเหมือนถูกไฟเผา เธอส่ายหน้าช้าๆพูดออกมาทั้งที่เสียงสั่นจนแทบขาดห่วง แม่ทำไมเพิ่งบอกหนูตอนนี้ทำไมต้องปล่อยให้หนูโตมากับความเจ็บปวด แม่ยิ้มบางๆทั้งที่ใบหน้าซีดเซียว เพราะแม่อยากให้ลูกเข้มแข็งไม่อยากให้ลูกใช้ชีวิตอยู่กับความแค้น คำพูดนั้นเหมือนดาบที่แทงลึกเข้าไปในใจ หญิงสาวร้องไห้สะอึกสะอื้นมือกุมมือแม่แน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้น ชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้มองแม่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความโหยหา เขาก้มลงกระซิบใกล้หูเธอ ฉันขอโทษที่ไม่อาจปกป้องเธอและลูกได้ในวันนั้น น้ำตาเม็ดโตกลิ้งลงจากหางตาไหลซึมลงสู่หมอนสีขาว ร่างของแม่สั่นสะท้านเล็กน้อย เครื่องวัดชีพจรส่งเสียงยาวต่อเนื่องปีดดด หญิงสาวกรีดร้องออกมาอย่างสิ้นหวัง ขณะที่ความจริงที่เธอเพิ่งได้รับรู้เพียงไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้กำลังจะถูกพรากไปพร้อมกับลมหายใจสุดท้ายของแม่ เสียงกรีดร้องของหญิงสาวสะท้อนก้องไปทั่วห้อง ไอ ซี ยู เธอทรุดลงข้างเตียงกอดร่างแม่แน่นน้ำตาไหลไม่หยุดร่างกายสั่นสะท้านราวกับถูกฉีกออกเป็นเสี่ยง แม่กลับมาเถอะหนูยังไม่พร้อมจะเสียแม่ไป เสียงเธอสั่นเครือปนสะอื้นจนแทบฟังไม่ออก มือที่กุมมือแม่แน่นเริ่มรู้สึกถึงความเย็นแข็งที่ค่อยๆแทรกเข้ามาแทนความอบอุ่น ความจริงโหดร้ายถาโถมเข้าใส่เธอไม่อาจปฏิเสธได้ว่าแม่จากไปแล้วจริงๆเธอหันขวับไปทางชายคนนั้นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความโกรธแค้น นี่มันความผิดของคุณถ้าคุณอยู่กับเราถ้าคุณไม่ทิ้งไปตั้งแต่แรกแม่คงไม่ต้องลำบากแบบนี้ เสียงเธอสั่นสะท้านแต่เต็มไปด้วยแรงเกลียดชัง ชายคนนั้นยืนนิ่งร่างกายสั่นไหวแววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความผิดที่กดทับมานาน เขาเอ่ยเสียงต่ำสะอื้นปนออกมากับทุกคำ ใช่มันเป็นความผิดของฉันฉันไม่อาจย้อนเวลาไปแก้ไขอะไรได้อีกแล้วแต่ขอเถอะอย่าให้ความแค้นพรากทุกอย่างจากลูกไปเหมือนที่มันพรากแม่ของลูกไปจากเรา คำพูดนั้นยิ่งทำให้หัวใจหญิงสาวปั่นป่วนเธอสะอึกสะอื้นจนหายใจติดขัดดวงตาแดงก่ำจ้องเขาเหมือนต้องการจะฉีกทำลาย แต่ในส่วนลึกที่สุดของหัวใจความสับสนกำลังค่อยๆกัดกินความเกลียดชังของเธอทีละน้อย หญิงสาวยืนนิ่งอยู่ข้างเตียงแม่น้ำตายังพรั่งพรูไม่หยุด เสียงเครื่องวัดชีพจรเงียบลงเหลือเพียงความว่างเปล่าที่กดทับทุกอย่างในหัวใจ เธอสูดหายใจลึกพยายามประคองตัวเองไม่ให้ล้มทั้งยืน สายตาหันไปสบกับชายคนนั้นอีกครั้งดวงตาของเขาแดงก่ำราวกับผ่านการร้องไห้อย่างหนัก หญิงสาวเม้มปากแน่นความโกรธความเจ็บปวดและความสับสนพันกันยุ่งแต่ท้ายที่สุดสิ่งที่แม่ทิ้งไว้ในประโยคสุดท้ายยังดังก้อง อย่าเกลียดเขา เธอค่อยๆคลายมือลงจากร่างไร้ลมหายใจของแม่หันกลับมามองชายตรงหน้า เสียงเธอสั่นแต่หนักแน่น ฉันไม่รู้ว่าจะเรียกคุณว่าพ่อได้หรือไม่แต่ฉันจะไม่ปล่อยให้ความแค้นทำลายฉันเหมือนที่มันทำลายแม่ไป แววตาชายคนนั้นไหววูบน้ำตาร่วงเงียบๆลงบนพื้น หญิงสาวหันกลับไปกอดแม่อีกครั้งยอมรับทั้งความสูญเสียและความจริงใหม่ที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล แสงไฟขาวในห้อง ไอ ซี ยู ส่องสว่างแต่ในหัวใจของเธอเริ่มเห็นเส้นทางเล็กๆที่พาไปสู่การให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่แม้มันจะเต็มไปด้วยบาดแผลก็ตาม